สวัสดีค่ะทุกคน มาชม Moment ค่ะ Moment ต้องทำเองทุกอย่าง หลังจากพ่อใหญ่ไปสวรรค์ ทุกอย่างต้องทำเองหมดเลยค่ะ ตัดหญ้า ทำสวน ทำคนเดียวหมดเลยค่ะ มีน้องแมวมาช่วย น้องแมวมาช่วยอีกแรงหนึ่งค่ะ น่ารัก ช่วยทุกอย่างเลยค่ะ ช่วยนั่งมอง <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล darling Hello darling.